ว่าไก่สินี่
เออได้ฮอดกบ
ผมมาใส่
หาไต่เอานี่ละไปหายืมเขาได้ดินะนะนะยืมกันน่ะ
ฉี่ต้มปาด โอ้ยบอกว่ามาพี่น้องเห็นบ่ครับนี่ งูมันครับ
บ่ได้ไต่เอื้องได้ไต่กันเนี่ยบัดนี้
พ่อไปไต่กบที่ใส่นี่
มันอยู่หน้าของเราเนาะ
บ่ไอ้ได้ที่ใส่
อยู่หน้า
หน้าเลย
หน้าพุ่นดิ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนครับ
ไอ้เหี้ย กวาดเบิด
มื้อนี้สิพามาไต่อึ่งครับผม หาอยู่หากินครับ
ครับหากินครับผม
นี่ก็กำลังพากันออกไปทุ่งนาครับผม ออกไปหาไต่อึ่งไต่กบครับผม เลี้ยวขวาออกไปนาเลยครับผม พ้อกันอยู่นาครับหม้องไต่อึ่งครับผม
กบกบกบ โอ้ยออกบ้านบ้านพ่อเขาเห็นกบลง โอ้
โอ้ยกบโอ้ยยิง
โอ้
โอ้ยมาเพื่อมาเป็นกบ
โอ้ ออกบ้านมา
เห็นอยู่ถนนก็ว่าแม่นกบ <laughs> ที่แท้กบมะระครับผม
นี่ครับ
อืม
อึ่งครับผม อึ่งไหวครับอึ่งไหว
ตรงหน้า นี่นะคนเจ้าครับ
เฮ้ยนี่นี่นี่ตัวนึงครับพี่น้อง นี่ครับ ครับตัวนึง ใส่ถุงลงไปครับ นี่ หัดไว้ครับแบบนี้ เป็นหมองเขาปูมันเขาสิไปไต่ในปลายยางต่อเลยครับผม จักสีหลายบ่หลายครับหกแน่จังน้อยครับ เฮ้ยกูเลี้ยงไว้ได้นะ เห็นไหมครับ โอ้ย มาหยาดจับบึงเนี่ยงายางแท่งเอาดิต้องไปมองมันห้องไหมโด
หนูรัดคอมนะครับ
วางเลยครับ
บ่มีหรอกเออนี่บ่มีบ่มี นี่ครับ
มึงคือหูย้อนหมึงนิ้วเว้าดูอึงได้บอกนี่ นี่นี่อึงตัวนึงครับ
หน่อยเถอะวะ
อืมก็ซ้ำนี่ละอึงไว้ ว่ามันกบเลย
มันมีอึ่งไข่อึ่งนี่บ่
อึงใครกับบ่ยากเลยอ่ะ ไปซื้อแพงละหกสิบเจ็ดสิบบาท เครื่องแพงอะไร โอ้ย อึ่งยาง อึ่งไหวด้วยครับผม จับครับ <laughs> ฉี่ต้มปาด โอ้ยบอกประมาณ พี่ของแท้
ไปเห็นแล้วตัวนั้นน่ะ
เฮ้ย ไหนล่ะ โอ้มันหมุดหูพี่น้องเห็นไหมครับนี่ หูมันครับ
แรงดิ
ได้วะ ใช้ตัวอึง
เออ
โอ้
เขาเอื้องเอา
คุณน่ะ
ให้เห็นหนาวไปน้ำโจ
เออ
คือว่าไกลสินี่
ใส่ใส่ครับเบิ้งเบิ้งนะครับ ไม่พอไง
โอ้ได้ฮอดกบ
พอไปเอากบมาใส่
ผมไปหาไก่เอานี่ละไปหายืมเขาได้ดินะนะยืมกันน่ะ
เบิ้งเบิ้งกบเบิ้งกบ โอ้เต็นคือโอ้ไงวะ
อู้ ไงครับ
มันเป็นแห้งไรเป็นตำตาแตกเลย เดี๋ยวใส่อีกวัน
ไปหาเหรอพ่อเบิ้ง
เออ ไปเอาใส่อะไร
ฮะเอาน้ำปลายางเหรอพ่อ
เออเอาน้ำปลายังเก่าลงมาซะพ่อ
เออ เออเบิ้ง
หมดแล้วก็จะเครื่องได้ติ
กับกับมันมาคือ
กบอัน ห้านี่ก็เอื้อนผมไปพัดให้เลยนะครับ
เออคนเลยพัดก็คืออยู่
อือหือ
พัดกบดีที่ยากอยู่
คุณ
พัดคนคืออยู่
โอเคว่ะยัง
ได้อึ้งเผาอึ้งใครบ่น่ะสอง
ไอ
จักแล้ว
จากจากโลนี่ครับ
ไปกลับสามโลแล้ว
บ่แม่นอึ้งเด้ยางแหม
ย่างบ่
ยาง เอ้ยมากบตัวละสามโลอ่ะ โอ้ยปวดหัวน้องพวกนี้
โอ้
ไหนมันสิเด็ก มันสิ
นี่ไงอยากได้ต้นน้ำมันวะ พวกความน้ำมันสิ
มัน โอ้ยมันถอดมาเลย
เอออันอันนี้อันนี้เอาไปทอดกบ
น้ำมันกาหงวะ
อืม
เรียงกบมาละ กบมาละ ได้ได้วะ
เอามันออกตุ่มเนาะเว้นแบบมาลาดเป็นตุ่มมากัน
โอ้ครับ ขายบ่ขั้นนี่
ฮะ
ขายบ่ครับขั้นนี่
มากันขั้นกับเก่าขายเรา โอ้เราก็ไม่กินโอ้
โอ้พ่อ
รุ่นดึกดำบรรพ์
บ่บ่บ่ดอก
บ่ว่างยาผิดไปแล้ว
มันหลายคนนะ
พ่อไปไต่กบที่ใส่นี่
ต้องยี่หน้าหุ่นละเนาะ
บ่ไอ้ได้ที่ใส่
ยี่หน้า
หน้าเลย
หน้าพุ่นดิ
แม่นอยู่บ่พ่อไปไต่ขึ้นก่อน
เอาไปพ่อกบเจ้าเด้อ
โอ้
ถ้าว่าไต่อึ้งเนาะ
บอกกบเอาไปขายแล้วเอาแต่เอื้อง
ไปไปไต่อึ้ง
ทางไหนเนาะไอ้ บ่ได้ไต่เอื้องในไต่กันเนี่ยบัดนี้
ขวาขวา เออละ
โอ้ ฮ่านะฮะครับ
ไต่มาได้ปลาหนึ่งครับผม กำลังได้ซ้ำนี่แหละพี่น้องเดี๋ยวจะไปหาปลาทางไหนครับผมไปกันต่อครับไปกันต่อ
หาอึ่งมันได้หลายแล้วอันนี้ไต่กันบ่ได้ไต่อึ่ง โอ้ยยังถิ่มกันไปทางใดเว้ยซุ่มหนึ่ง
เดี๋ยวไปหอดใส่ใส่ตัวอึงใส่ใส่ตัวอึง
ยังไงเด้วะ
เบิ่งครับ
บ่มันบ่ได้ใหญ่ย้อนหยังเด้ มันใหญ่ย้อนมันพอง
อ๋อ ความสุขความสุขความสุข
ผู้ใดนะ
นั่นที่นี่ตรงเขาเลย
นี่นะครับปานตลาดสดบอกนั่นนี่แหละ
เออครับขอแค่ ขอแค่ได้เนี่ย
เพี้ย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 
ไอ้กูคือบ่เห็นมันวะ
ใส่ใส่ครับ เฮ้ยใส่ใส่ใส่ โว้ยเอาดีๆนะ
อืม น้องน้อยทำรังแต่พอตัวครับ
ใส่ใส่ครับเชียนโดครับ
ใส่ครับอึ้งอยู่ใส่
อึ้ง
กูมันท่านนี่บอกว่ากี่ตัว
ลงหน่อยเทเทนั่งแต่พอโต
นี่เขากับไต่มาได้ยักข้าวเราเด้อครับผม ก็ บ่หลายปานไหนครับฝนแดด ก็พ่อดี
เนี่ยครับพ่ออยู่ได้
ใส่ห้องโชคมึง โอ้ได้ เดี๋ยวสิไปปลาไหมครับ มื้อนี้ก็ย่างมากไกลแล้วนะครับก็สิขอ
อืม
ปิดคลิปไว้ซ้ำนี้ครับผม
ได้หลายโลแล้วครับ
สวัสดีครับฝากติดตามเลยด้วยครับผม
ยังไหมครับเดี๋ยวหลายโลเลยครับ
อืม
แม่ครับย่างได้หลายโลแล้วครับผม
ยางหลายโลแล้วครับว่ามันได้อึ้งได้หลายโล
บ๊ายบายครับ